สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆเช่นเคยนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูบรรยากาศในสวนนะครับผมข้างบ้านนะครับ ก็จะดูการอัปเดตไปเรื่อยๆของสวนนะครับ วันนี้พามาชมสวนเหมือนเดิมนะครับผม ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ แต่เบื้องต้นเรามาดูต้นพริกที่เราลงกล้าไว้ครับ ต้นพริกนะครับผม ต้นทับทิมนะครับ มะเขือ เฮ้ยอันนี้มีหนามด้วยน่าจะเป็นมะเขือขื่นนะครับผม อันนี้มะเขือขื่นน่ากิน ส่วนนี้ต้นมะกรูดนะครับนี่ต้นมะกรูด แล้วก็ หน่อยนา พริก นะครับเหมือนเดิม ส่วนบริเวณนี้นะครับผม ปลูก อะไรเอ่ยดูสินี่ฮะต้นกล้าขึ้นแล้ว นี่ต้นกล้าขึ้นแล้วสิ่งที่เราปลูกก็คือนะครับผม สิ่งที่เราปลูกก็คือ ต้นข้าวโพดหวานนะครับตรงนี้ต้นข้าวโพดหวาน ปลูกข้าวโพดหวานครับบริเวณนี้ ขึ้นแล้วแตกขึ้นแล้ว แตกหน่อขึ้นแล้วนะครับนี่ แตกหน่อขึ้นแล้ว นะครับ โอเคครับ หลังจากเราดู แปลงนะครับผม แปลงข้าวโพดหวาน ก็จะดูต้นสักไปด้วยนะครับตรงนี้จะเป็น ต้นสักที่ปลูกไว้นะครับข้างทางเลยอันนี้ก็จะเป็น ฟักทองนะครับ ฟักทองก็ปลูกนะครับ <coughs> อัปเดตไปเลยครับในสวนของเราวันนี้เดี๋ยวไปดูสวนแตงกันพอวายหรือยัง แตงเราวายหรือยังนะครับ พอจะมีผลผลิตเพิ่มเติมไหม แต่เบื้องต้นที่ผมเห็นนะ มีผลผลิตเหมือนเดิมครับแตงเรา มีผลผลิตเหมือนเดิม นี่ครับ นี่เหลืองแล้วแตงเหลืองแล้วนะครับ แตงเหลืองแล้วเดี๋ยวก็จะได้กินกะทิแตงไทยอีกเหมือนเดิมนะครับ กะทิแตงไทยต้นมะกรูดนะครับ ปลูกข้างบ้านนะครับ หน้าบ้านอันนี้ก็ แตงไทย ลูกใหญ่ๆเฮ้ยโดนอะไรกัดเนี่ย แตงไทยโดนซะแล้ว เจาะซะแล้วจะได้กินไหมเนี่ย แล้วก็จะมาอัปเดตมะม่วงลูกนั้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ดูนานนี่ใหญ่ไหมเล่า มะม่วงลูกนี้นะครับ ใหญ่ไหมเล่าโอ้โห รวงมันก็มีแล้วครับ มะม่วง นี่ สามฤดูเลย นะครับ โอเคครับสวัสดียามเช้าอีกเช่นเคย เช้าบรรยากาศดีๆของวันนี้นะครับผม ต้นกระเจี๊ยบก็ออกดอกสวยเลยครับ นี่ ต้นกระเจี๊ยบเรามาดู ในสวนแตงไทยเรา ก็จะมีมะเขือยาวนะครับนี่มะเขือยาว เก็บไปกินสักลูกดีกว่ามั้งมะเขือยาวอ่อนๆ มะเขือยาวแล้วก็มีมะเขือ ม่วงนี่มะเขือม่วงด้วย นะครับผม อุ้ยแตงไทยก็มีอีกแล้ว แตงไทยเยอะอยู่นะ เนี่ยฮะ เยอะอยู่ลูกเล็กก็มีครับ ลูกเล็กก็มี นะ โอเคครับ เก็บมาลูกหนึ่ง ลูกเล็ก เอาไปกินอุ้ยอันนี้ก็แตงไทย นี่ก็แตงไทยลูกเล็กๆเก็บไปกินสักลูกดีกว่าไหมเนี่ย เอาสักลูกหนึ่ง จิ้มน้ำพริก แตงไทยลูกหนึ่ง จิ้มน้ำพริก นี่ก็ผัก แปลงผัก วิ สุกไหมเนี่ย ทำไมเป็นเงี้ย ใกล้ละใกล้ละใกล้จะสุกแล้วครับนี่ก็แตงไทยครับ ใกล้ละ ใกล้จะได้กินอีกแล้วกะทิแตงไทยเรานะครับ เอ้า อันนี้เสีย หรือเปล่า เสียแล้วตรงนี้ ลูกนี้เสียแล้วกินไม่ได้แล้ว หอมแย่เราก็เริ่มแก่แล้วครับ หอมแย่เราก็เริ่มแก่แล้วนะครับเป็นดอกแล้วเนี่ยดอกหอมแย่มันก็เริ่มจะแก่ โอเคครับชมสวนไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ แตงไทยลูกหนึ่งแล้วที่เจอ สุกๆด้วย เดี๋ยววันสองวันก็จะเก็บแล้วเนี่ย จะไปกินกะทิแตงไทยอีกแล้วนะครับ ส่วนแปลงหอมนี่ก็ อยู่นานเป็นปีแล้วครับ ใส่ขี้วัวเข้าไป รดน้ำสักหน่อยใส่ปุ๋ยมันเข้าไปปุ๋ยหมัก มันก็จะได้กินเรื่อยๆครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อต้องหาหอมนะครับ นี่โอ้โห นี่ครับยอดงามเลย ยอดงามเลยครับ ชะอมเรายอดงามเลยหลายยอดเลยนะยอดสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ทอดใส่ไข่นะ ชะอมใส่ไข่ทอดใส่ไข่กินน่าอร่อย เพียบเลยครับชะอม ขึ้นดอกแล้ว เอ้ยขึ้นยอดสิยอดอ่อนๆนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม เช้าวันนี้ ก็จะมาหาดูแปลงผักมาดูความเป็นแปลงของ สวน หน้าบ้านนะครับ ความ โอ้โหเพียบเลยครับ เพียบเลย ดูดิทุกคนดูดิครับเพียบเลยครับทุกคน ดูสิครับ เพียบเลยชะอมทั้งนั้นนะครับ ปลูกไว้กิน ยอดสวยๆนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นหม่อน ต้นหม่อนต้นเบอร์รี่นะครับ เราก็เดินกันมาเรื่อยๆสวนข้างบ้าน ก็จะเป็น ที่ปลูกหวายครับหวายกินแกงกินแกงใส่เนื้อแกงใส่ไก่ได้หมดครับหวายตัวนี้รสชาติออกขม ขมอร่อยนะครับ ขมอร่อยนะ เราก็จะพามาดู signature อีกหนึ่งอย่างครับไผ่กิมซุงที่บ้านนะครับ นี่หน่อสวยๆเลยครับหลายหน่อเลยนะ ดูโน่นซะก่อน ปุ๋ยก็จะเป็นขี้วัวแล้วครับเนี่ย ตัดกินไปเยอะแล้วปล่อยขึ้นลำก็เยอะ นะครับ ไผ่กิมซุง ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยนะครับ สวัสดีโอ้ยมีต้นยอด้วย ยอด้วยลูกยอด้วย นะครับ นี่โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเก็บไปแกงกินซะหน่อย พรุ่งนี้จะเก็บไปแกงกินซะหน่อย แกงใบยอใส่ปลาดุกซะหน่อยครับ ลูกยอก็สวยเนี่ยลูกยอก็กินได้ ใบยอก็กินได้ สรรพคุณ หลากหลายครับ โอเค ยามเช้าๆครับเช้านี้ อุ๊ย มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุ่งนา ทุ่งนาอันเขียวขจีนะครับเพื่อนๆ ทุ่งนาอันเขียวขจี บรรยากาศชิลๆ ยามเช้าๆ นะครับ ดูซะก่อนนะครับ ทุ่งนาแดนนี้ <laughs> สวยงาม หญ้าก็ขึ้น หญ้าก็ขึ้นพอสมควร ไม่ขึ้นเยอะครับ โอ้ บรรยากาศชิลๆ ยามเช้า ได้ยินเสียงนกร้องด้วยฮะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วย บรรยากาศที่สวนหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีปลูกแตงไทย ปลูกหอมนะครับ หอมแย้มั่ง เราก็มาดูต้นนี้ต่อ ทับทิมนะครับ นี่คือทับทิมนะครับ ทับทิมเป็นลูกเยอะเลยนะครับ ห่อถุงก็มีนะครับผม ทับทิม ดูเพียบเลยครับ ลูกทับทิม โอเคนะครับ ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นหม่อนเนี่ยนะ ต้นหม่อนเนี่ยฮะ ต้นหม่อนนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ด้วย ออกลูกแล้ว เจอตัดแต่งกิ่งซะหน่อยออกลูกเลย ต้นหม่อน ลูกหม่อนสวยๆ นะครับ ออกหลายลูกเลยนี่ หลายช่อเลย ออกเต็มเลยนะฮะ ลูกหม่อน เดี๋ยวสุกก็จะเก็บกินอีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ บรรยากาศชิวๆ ที่บ้านนะครับผม พาชมสวนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกล้วยไข่ ตรงนี้จะปลูกกล้วยไข่นะครับ นี่คือกล้วยไข่ ต้นกล้วยไข่ วิ ยุงกัด ยุงกัด นี่พริกขี้หนู พริกลูกเผ็ดๆ นะครับ พริกลูกเล็กๆ อย่างเงี้ย เผ็ดน่าดูนะครับ พริกอย่างเงี้ยอร่อยนะครับ มาดูน้อยนา น้อยนา ต้นน้อยนาก็ออกลูกแล้วนี่ ต้นน้อยนาก็ออกลูกแล้วนะครับ โอเคครับผม เบื้องต้นเราก็เดินชมไปเรื่อยๆ นะครับ ในสวนก็เดินวนไปวนมาเนี่ยฮะ เดินวนไปเดินมาก็เจอต้นขนุน แต่ยังไม่มีลูก อันนี้ต้นมะขามป้อมนะครับ ต้นมะขามป้อมนะครับผม หุย หม่อน ลูกหม่อนสุกแล้วครับ นี่เรามาดูลูกหม่อนสุกแล้ว เด็ดซะเลย นี่ลูกหม่อนนะฮะ สุกแล้ว ชิมซะหน่อย อือหือ เปรี้ยวจี๊ดเลย นึกว่าหวาน เปรี้ยว มันยังไม่สุกดีมั้ง เปรี้ยวดีจัง โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้พาชมสวนดูแตง <coughs> ดูแปลงปลูกข้าวโพดหวานนะครับ แล้วก็ยอดชะอมสวยๆ ทุ่งนาดีๆ บรรยากาศชิลๆนะครับ เสียงนกร้องนะครับ ดูบรรยากาศเช้าๆวันนี้นะครับผม อากาศดีๆ โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็เก็บแตงไทยกับมะเขือยาว ไปกินกับน้ำพริกนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ